สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ มาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วซิว่าเขา จะกับ เขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาหลังจากที่ไม่มีเราทำไมถึงเลิกกัน มีโอกาสกลับมาไหมควรรอไหมคะ ควรรอหรือควรพอ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ1 ถึง 16 กุมภา สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านเก่าๆใหม่ๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะจ๊ะอ่ะ โอ้แม่เจ้า ลมเมถุนตุลกุม แหมอ้วนนี่นะ เบื่ออ้วนจริงๆเลย อ้วนลูกอ้วนนอนอยู่ดีๆ ถ้านอนดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่เลยนะหม่าม้าจะอุ้มไปที่อื่นแล้วนะ อ่ะโอเค มาดูสถานการณ์รักที่ผ่านมาของคุณกันก่อนทั้งคู่ ทำไมเลิกกัน เลิกกันเพราะเหตุผลบางประการเริ่มเลิกกันเพราะ ห่างกัน เพราะความจำเป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่ถามว่ายังมีบุญมีกรรมต่อกันไหมใช่ ยังมีบุญมีกรรมต่อกัน อ่ะ มาเรามาดูกันนะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาตัวอ้วนน่ะ แกล้งของมาม่าทำไมอ่ะ ฮะ เดี๋ยวมาม่าจะไม่ให้นอนนะ ไพ่ใบแรกเป็น Page of Swords ดูคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่เหมือนกันนะ บางครั้งบางทีเป็นคนใจแข็ง เป็นคนที่แรง อาจจะพูดตรงไป คนแรงก็คืออาจจะพูดตรงๆ มีอะไรในใจก็พูดออกไป ชอบความชัดเจนมากกว่าอะไรที่คลุมเครือ ไม่ชอบเล่นเกมอ่ะ ไม่ชอบมีเกม ชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วอึดอัดก็คงจะบอกไปว่าอึดอัดหรือมันไม่โอเค ห่างกันเพราะความจำเป็นบางอย่างค่ะ คุณก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะที่ต้องห่างออกไป อาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองอาจจะได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ นะจ๊ะ เพราะว่ารู้สึกว่าความรักที่มีอยู่เนี่ย มันอาจจะ มันมีบางอย่างที่ทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจ มันมีบางสิ่งบางอย่างคุณอาจ จะอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ มาเนิ่นนานแล้ว มาเนิ่นนานแล้ว มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบว่าทนกับสถานการณ์ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเข้มแข็ง จริงๆ มีอะไรลึกๆที่เก็บไว้ในใจเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็ไม่ได้พูดออกไปซะทุกอย่าง ทนได้คุณก็ทนเอา แต่ถ้าทนไม่ไหวขึ้นมา แค่พูดออกไปแรงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาไม่ถนอมน้ำใจคนอื่นก็ได้ ในลักษณะแบบนั้น แต่ด้วยบุคลิกลักษณะของคนแบบนี้ก็คือประสบความสำเร็จนั่นแหละ แต่ว่าคุณยังอยู่ในกรง วังวนของความทุกข์ วังวนของความทุกข์ มันตัดไม่ขาดหรอกในความรู้สึกของคุณน่ะ ต่อให้ที่ผ่านมาจะต้องเสียใจต่อให้ทำอะไรไปแล้วตัดสินใจอะไรไปแล้วก็ต้องเสียใจก็ตามอ่ะแต่มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำอ่ะ บางคนย้ายห่างกันออกไปเพราะความจำเป็นจริงๆอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการเงินอาจจะเป็นอุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษที เก้าอี้อาจารย์ มันอยู่ๆมันก็ลื่นลงไปแล้วอาจารย์คิดว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เนาะตัวเขาเองเนี่ยแฮงแมนเขาก็รู้สึกถึงความอดทนในการเป็นคุณอยู่เหมือนกันนะ อาจจะต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกันตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะดูหลุดพ้นแล้วมีความสุขมากกว่าเราทำไมคนที่ทุกข์เป็นเราแต่เขา ทำไมคนที่ทุกข์เป็นเราเขาหลุดพ้นแต่เราไม่ได้หลุดพ้นเลยเรากลับรู้สึกเสียใจและเราอาจจะเป็นคนที่เดินจากออกมาก็ได้จำใจจำยอมจำใจเดินออกมาแต่คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือเราณตอนนี้หรือเปล่า การตัดสินใจนั้นน่ะคุณอาจจะตัดสินใจด้วยความรวดเร็วคุณอาจจะตัดสินใจแบบ ฉับพลันทันด่วนคุณอาจจะตัดสินใจแบบไปเลยก็ได้แต่ว่า มันมองถึงการตัดสินใจที่มันยากนะ แต่ว่าคุณก็ มันเหมือนกับคุณก็จะตัดสินคุณก็ต้องตัดสินใจอะเลิกกันทำไม ห่างกันทำไมเลิกกันทำไมเหตุผล เพราะเงินเพราะครอบครัว เพราะเงินเพราะครอบครัว เพราะความอยู่รอด เพราะความเครียด เพราะความรู้สึกว่าไม่รักกันอีกแล้วไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่าฝันนั้นมันไม่ได้เป็นจริง เพราะครอบครัว บางคนถอยออกมาเพื่อตัวเองยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวได้เดินต่อไหมคุณอาจจะตัดสินใจ เดินออกมาหรือบางคนอาจจะแบบ มีครอบครัวเขาครอบครัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ หรือว่าเราไม่รักกันแล้วก็ได้หรือว่าจริงๆความรักนี้ มัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้ดีเหมือนที่เรา คิดอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอาจจะต้องรับภาระอยู่ฝ่ายเดียวอาจจะรู้สึกว่าทนอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ใช่มันเหมือนกับแบบ มันเหมือนกับ มันเป็นความรู้สึกที่ต้องทน มากเลยอะ นึกออกไหม มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอะต้องทนเยอะเลยต้องทนมากเลยต้องอยู่กับตรงนี้เยอะเลย ประมาณนั้น นะจ๊ะ ก็อารมณ์จะ ค่อนข้างจะ อารมณ์ค่อนข้างจะมุ่งมั่นต่อการเดินไปมากๆเลย อ่ะ มาดูว่า ส่องคนรักเก่า How are you 1 ถึง 16 กุมภา คนรักเก่าคุณสบายดีไหมคะเขาสบายดีไหม เขาไม่ยอมไปไหนจริงๆนะดูสิเหลือนอนอยู่ตัวน้อยหนึ่ง <laughs> เหลือที่อยู่นิดเดียวเขาก็จะอยู่อ่ะ อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำไงอาจารย์นะเชื่อไหมว่าตอนอาจารย์ยังไม่ทำงานเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้ปูผ้าปูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่นอนอยู่ข้างล่างนอนอยู่ที่โซฟานอนอยู่ที่เตียงแต่พออาจารย์ปูผ้าอ่านไพ่ปั๊บเขาก็คิดว่าเขามีหน้าที่ที่เขาจะต้องทำมั่งก็คือขึ้นมาแล้วก็นอนขวางอยู่ตรงนี้นั่นคือหน้าที่ของเขา <laughs> ชาไทยอ่ะไปดูกัน ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะเขาสบายดีไหม The Tower เขาก็ไม่ได้สบายเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณค่ะเขาก็ไม่ได้สบายคุณอาจจะดีลกับราศีตุลธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Chariot กรกฎเขาก็ไม่ได้สบายนะ แต่ก็สบายกว่าเราใช่ไหม เขายังรอการวนเวียนกลับมา เขายังรักคุณอยู่โอ้ไพ่ของเขาใช่มันเป็นการตัวเขาเองเนี่ยนะรู้สึกถึงความผูกพันกับคุณมากๆเลยมันเป็นความผูกพันแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอะไรก็ได้ไหม คนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดอะไร เป็นคนนิ่งๆเป็นคนเฉยๆเป็นคนไม่พยายามในอะไรสักอย่างหนึ่งเลยก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะนั้นแต่สิ่งเดียวที่เขามีคือเขามีใจที่รักคุณอยู่และเขายังรอคอยคุณคุณอาจจะเปย์เขาดีก็ได้อาจ support เขาดีอาจจะมองถึงเรื่องการเงินน่ะการเงินการ support การดูแลหรือความรักก็ได้จะมองถึงความรักที่มันเคยมีต่อกันมาตลอดแต่หนหลังเขาไม่ได้ไปไหนเขาไม่ได้ไปไหนจริงๆเขายังรอคอยคุณและเขายังคงรักคุณถึงห่างกันแต่เขาก็รู้สึก เขาคิดยังไงอะ ห่างกันแบบนี้แล้วเขารอเขารักเขายังหวังไหมว่าจะให้เรากลับไปอ่ะเขาหวังไหม เขาหวังค่ะใช่เขาหวังแต่ตัวเขาเองน่ะเป็นคนที่พูดน้อยหรือบางทีคิดอะไรแต่ไม่พูดแต่เป็นคนที่ชอบมั่นใจในตัวเองสูงมากเขาหวังไหมเขาหวังค่ะทำไมเขาจะไม่หวังคุณอาจจะดีลกับเมษดีลกับ ฮอโรแฟนพฤษภ เขาก็หวังค่ะแต่เขาเป็นคนที่ง้อคนอื่นไม่เป็นมั้งมันอาจจะเป็นด้วยนิสัยของเขาที่ไม่ค่อยพูดเยอะแล้วคนคนนี้เขาก็ชอบธรรมะชอบปล่อยวาง อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาก็แข็งแข็งเหมือนกันนะเนี่ย ไพ่ของคนที่แบบใจแข็งไพ่ของคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะแต่ไม่พูดก็ได้เขาหวังค่ะเขาหวังว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้จะกลับมารักกันความสัมพันธ์นี้จะยั่งยืนเขาหวัง เขารอคอยแต่เขาก็ต้องใจแข็งว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรจริงๆถ้าถามว่าเขารู้สึกอะไรกับความสัมพันธ์ที่ต้องแยกจากกันนี้ไหมความรู้สึกของเขาเขารู้สึกอะไรไหม เขารู้สึกอะไรไหม รู้สึกสิทำไมจะไม่รู้สึกล่ะ รู้สึก เขารู้สึกค่ะใช่เขารู้สึกคุณเป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ดูแลเขาดีมากๆเลยนะคุณเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถมีจิตใจที่ดี ถ้าเป็นแม่ก็เป็นแม่ที่ดีของลูกนั่นแหละมีความเสียสละ คุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณคือคนที่เขายังคาดหวังยังรักแต่เขากลัวไหมเขากลัวไหมว่าคุณจะไม่กลัวไหมว่าคุณจะหลุดลอยไปอ่ะเขากลัวไหม จะเลิกกันไปเลยจะหลุดลอยไปเลยกลัวไหม กลัวไหมว่าคุณจะไปมีคนใหม่กลัวไหม ก็กลัวไหมก็มีความกลัวเหมือนกันนะ ก็มีความกลัว เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็เห็นตัวคุณว่าคุณมีเสน่ห์ ตัวคุณมีเสน่ห์ตัวคุณมีทางเลือก แต่เขาทำอะไรไม่ได้ไง เขาก็เห็นเขาอาจจะคิดว่าตอนนี้คุณก็หลุดไปแล้วห่างไกลไปแล้วเขาก็กลัวแหละ กลัวว่าคุณจะไปมีคนใหม่ก็กลัวค่ะแต่ว่า เขาก็ต้องน้อมรับ กับคำตัดสินน้อมรับกับสิ่งที่คุณทำน่ะ แล้วมีโอกาสไหม ว่าจะกลับมาดีกันมีโอกาสไหม ดาบอยู่กันก็ทะเลาะกันบ่อยๆเหรอมีปากมีเสียงทะเลาะกันมีปัญหาร่วมกัน มีสิยังมีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่ยังมีค่ะยังมี คือปากแข็งทั้งคู่ไหมเนี่ย คุณกับเป็นคนแข็งปากแข็งเขาก็เป็นคนแข็งปากแข็งแต่ใจลึกๆจริงๆอ่ะรักกันคิดถึงกัน แต่มันมีเหตุผลจริงๆนะที่ต้องแยกจาก แล้วก็การตัดสินใจของคุณเขาก็น้อมรับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดประมาณนั้นก็รอวันฉันและเธอจะได้กลับมาร่วมเรียงเคียงหมอนกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งรอแค่เวลาแล้วเขาจะ take action ไหม เขา take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรนะ เขาดูคุณอยู่เขาส่องคุณอยู่ take action ไหมน่ะไม่ take หรอกค่ะ ใช่ เขาส่องคุณอยู่เขาดูคุณอยู่ take ไหมไม่ take หรอก ไม่ได้ take action อะไรมากเป็นพิเศษเพราะตัวเขาเองก็อาจจะดูเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่เหมือนกันนะตัวเขาเองก็อาจ จะแบบ ให้ คือเหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยบางครั้งเขาคิดนะว่ามันเป็นเรื่องของ การ มันเป็นเรื่องของความรักที่มันเป็นกัลยาณมิตรมันไม่ได้เป็นรักอย่างเดียวแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของความรักที่คนสองคนน่ะ มองเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร มากกว่าเป็นคนที่เรารักอีก มันเหมือนอยู่กันจนรู้สึกรู้ใจซึ่งกันและกันเป็นมิตรซึ่งกันและกันและวางใจซึ่งกันและกันแต่มีความกังวลอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่กังวลนะ ควรรอไหมล่ะ ลมรอไหม หรือว่าจะไปข้างหน้า มันรออยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาคือครอบครัว คุณวางแผนอะไรไว้คะ นี่ไงมันตัดกันไม่ขาดหรอกจริง มันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะคุณเนี่ย ถึงตอนนี้สถานะมันยังคงไม่ชัดเจนแต่บางคนเป็นแม่ของลูกกันกันและกันนะคำว่าครอบครัวยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ คุณอาจจะคุณกับเขาอาจจะมีลูกมีเต้าร่วมกันคุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์กัน มันเหมือนคุณสองคนอ่ะมีเรื่องราวมีความรู้สึกที่ดีมันมากกว่าคำว่ารักกันนะ จริงมันมีครอบครัวมีเด็ก อาจจะมีเด็ก ลูกเต้าบุตรบริวาร ความสุข ความรัก แต่มันมีเหตุต้องพลัดพรากอาจจะเป็นการพลัดพรากจากการชั่วคราวก็ได้รอได้ มันสุดท้าย ถามว่าตัวคุณเอง จะเป็นยังไง ใช่รอได้ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงจะไปเริ่มต้นกันใหม่กี่ครั้งกี่ทีก็ยังกลับไปอ่ะใจลึกๆของคุณมันผูกพันกันมากมันเป็นแรงแห่งการเป็นคู่กันเขาเรียกว่าเป็นคู่กันคู่กันก็ถามว่าคู่กันทำไมต้องพลัดพรากจากกันมันก็มีค่ะในช่วงเวลาหนึ่งที่เราอาจจะต้องพลัดพรากจากกันเพราะความจำเป็นเพราะในเรื่องของการทำงานก็ได้ในเรื่องของเงินก็ได้ในเรื่องของชีวิตคู่ก็ได้ในเรื่องของอะไรก็ได้นะคะ นะ ใช่ ถึงวัน รอแค่วันเวลา รอแค่วันเวลา ว่าวันหนึ่งคุณสองคนที่ผ่านเขาเรียกอะไรผ่านคืนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านค่ำคืนผ่านความทุกข์ระทมมันอาจจะเป็นบททดสอบของคุณถ้าคุณเป็นคู่กันเนี่ยมันไม่ไปไหนเลย มันเป็นบททดสอบแบบนั้นน่ะว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นคู่กันละต่อให้ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ ถึงเวลานั้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมซึ่งกันและกันโอเคไหมจ๊ะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ